ติดตั้งปุ่มสตาร์ทอัปเกรดนะครับคันนี้ ใช้ร่วมกับรีโมทเดิมที่มีอยู่นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ ระบบพวงมาลัยก็จะทำงานปกตินะครับ กดอีกหนึ่งครั้งจะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบพวงมาลัยก็จะคืนตำแหน่งเดิมนะครับเหมือนระบบกุญแจเดิมเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้วนะครับปุ่มสตาร์ทก็จะไม่ทำงานนะครับสังเกตไฟที่ปุ่มสตาร์ทจะดับไปนะครับรถล็อกนะครับ หลังจากที่เราคลายล็อกรถนะครับ คลายล็อกที่รีโมทนะครับ ปุ่มสตาร์ทก็จะกลับมาทำงานนะครับสังเกตจะมีไฟนะครับ สั่งล็อกนะครับปุ่มก็จะดับไปนะครับ ตัวนี้มี option เสริมนะครับสั่งสตาร์ทนอกรถนะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้ว15วินาทีนะครับกดคลายล็อกนะครับ กดล็อก กดคลายล็อกนะครับ เป็นจังหวะนะครับ ระบบสตาร์ทนอกรถ ปุ่มจะไม่ทำงานนะครับไม่สามารถขับขี่ไปได้นะครับถ้าไม่เปิดด้วยระบบรีโมท นะครับตอนนี้รถยังล็อกอยู่นะครับ ภายใน10นาทีนะครับรถก็จะดับเองนะครับ ถ้าต้องการจะขับขี่ต่อไปก็กดคลายล็อกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ในฟังก์ชันอัปเกรดนะครับ จะต้องสตาร์ทซ้ำหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เหยียบเบรกรถจะดับนะครับ สังเกตว่าพอเหยียบเบรกแล้วปุ่มสตาร์ทจะดับไปนะครับ เราต้องกดคลายล็อกที่รีโมทหนึ่งครั้งนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับ อันนี้ใช้ในฟังก์ชันกรณีสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับถ้าจะขับขี่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเรารอให้มัน ดับไปเองนะครับ10นาที ยังไงเราก็ต้องมากดคลายล็อก ก็เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้ปกตินะครับ ชุดอัปเกรดครับร้านช่างกล้าครับ